ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นกำลังก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม ต้องการแหล่งวัตถุดิบและระบายสินค้า จึงหวังที่จะเข้ายึดครองอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศสในเอเชียแทน ขับไล่อิทธิพลของชาวยุโรปทั้งหมดออกจากเอเชีย แล้วสถาปนาวงไพบูลย์ร่วมกันแห่งมหาเอเชียบูรพา เมื่อเยอรมันและอิตาลีซึ่งเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ได้เริ่มเปิดฉากบุกยุโรปจนราบในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แล้ว ญี่ปุ่นจึงส่งทหารบุกเข้าจีน เมื่อยึดเมืองชายฝั่งทะเลไว้ได้หลายแห่งแล้ว กลับถอนทหารหันมาส่งเข้าอินโดจีนของฝรั่งเศส อ้างว่าจะขอเข้าไปยันจีนทางด้านเหนือของเวียดนาม ฝรั่งเศสในอินโดจีนไม่อาจต่อกรกับญี่ปุ่นได้ เพราะเมืองแม่ก็แตกไปแล้ว เลยได้แต่มองตาปริบๆ ญี่ปุ่นคาดว่าอังกฤษคงทานเยอรมันไว้ไม่ได้แน่ จึงคิดยึดเอเชียทั้งหมด นอกจากจะเข้ายึดครองแมนจูเรียและเกาหลีแล้ว ยังวางแผนยกพลบุกอินโดนีเซียของเนเธอร์แลนด์ มาลายูและพม่าของอังกฤษ รวมทั้งไทยที่จำเป็นต้องใช้เป็นทางผ่าน ในที่ประชุมซึ่งสมเด็จพระจักรพรรดิเป็นประธาน ทรงคัดค้านการบุกไทย ซึ่งเป็นชาติอิสระที่ประกาศเป็นกลาง ฝ่ายทหารอ้างว่าจำเป็น เพราะต้องใช้ไทยเป็นทางผ่าน แต่จะส่งทหารเข้าไทยก็ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากไทยเท่านั้น สมเด็จพระจักรพรรดิจึงทรงอนุมัติ แต่ญี่ปุ่นจะบอกเรื่องนี้กับไทยล่วงหน้าก็ไม่ได้กลัวความแตก กำหนดเจรจาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในเวลา สิบแปด นาฬิกา และให้ไทยตอบก่อนเที่ยงคืน แต่อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นเตรียมการทุกอย่างที่จะบุกไทย หากเจรจาไม่ได้ผล ในต้นเดือนกันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เรือสินค้าญี่ปุ่นชื่อ อาซาฮิยามารุ ได้ขนชายฉกรรจ์คณะหนึ่งมาขึ้นที่ท่าเรือกรุงเทพ ต่างมีเอกสารว่าเป็นพนักงานของบริษัทมิตซูบิชิ เป็นนายแพทย์ เป็นนักธุรกิจ หัวหน้าของคนญี่ปุ่นชุดนี้มีชื่อว่า ฮิโรมิชิ ยาฮาระ ซึ่งต่อมาเป็นที่เปิดเผยว่ามียศเป็นพันโท ส่วนลูกทีมทุกคนก็ล้วนเป็นทหาร เป็นที่น่าสังเกตว่าในระยะนั้นมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเข้ามาประเทศไทยมากผิดสังเกต ทุกคนมุ่งไปเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และกาญจนบุรี ส่วนใหญ่จะออกไปตกปลา บ้างก็ไปตีอวนกับชาวประมง ทางเมืองกาญไปเที่ยวป่าและตกปลาในแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ ญี่ปุ่นจึงมีข้อมูลในจุดที่จะบุกขึ้นประเทศไทยอย่างละเอียด ทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งยังวางตัวเป็นกลาง สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นที่จะคุกคามเอเชีย จึงหาทางบีบญี่ปุ่นโดยขอยกเลิกสัญญาการพาณิชย์และการเดินเรือระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่น ห้ามส่งน้ำมันให้ญี่ปุ่น ทั้งยังเคลื่อนกำลังทางเรือมายังมหาสมุทรแปซิฟิก จะซ้อมรบขึ้นที่หมู่เกาะฮาวาย ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นไม่พอใจ อเมริกาเสริมสร้างฐานทัพเรือที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ยังแข็งแกร่ง ทั้งยังสั่งห้ามส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันและโลหะออกนอกประเทศ ทำให้ญี่ปุ่นกระทบกระเทือนอย่างหนัก สั่งอายัดทรัพย์สินของญี่ปุ่นในอเมริกาด้วย ญี่ปุ่นพยายามเจรจาทางการทูตเพื่อให้อเมริกาตายใจ หน่วงเหนี่ยวเวลาไว้จนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ญี่ปุ่นก็พร้อมสำหรับการเปิดม่านสงครามมหาเอเชียบูรพา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันที่ แปด ธันวาคม ฝูงบินญี่ปุ่นจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้เข้าโจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ โดยไม่ประกาศสงครามให้รู้ล่วงหน้า พร้อมทั้งยกพลขึ้นบกที่มาลายูของอังกฤษ เคลื่อนกำลังเข้าไทย บุกฮ่องกง เกาะกวม เกาะเวก ยิงถล่มเกาะมิดเวย์ และในวันที่ สิบ ธันวาคม ได้ยกพลขึ้นบกทางเหนือของเกาะลูซอนในฟิลิปปินส์ เป็นการเปิดฉากสงครามเพื่อสร้างวงไพบูลย์ร่วมกันแห่งมหาเอเชียบูรพา โดยมีคำขวัญล่อใจว่า เอเชียเพื่อคนเอเชีย ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เซอร์โจไซคอสบี้ เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ได้ไปพบดรดิเรกชัยนาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ที่บ้านซอยสันติสุข พระโขนง แจ้งให้ทราบว่าเครื่องบินตรวจการของอังกฤษ พบกองเรือรบของญี่ปุ่น กำลังเคลื่อนจากแหลมแซงชาร์ก ในอินโดจีน มุ่งมาทางอ่าวไทย นายดิเรกได้แจ้งต่อให้พลตำรวจตรีอดุล อดุลเดชจรัส รองนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมตำรวจทราบ ต่อมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นายเทอิจิ ทัตสึโบกามิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตทหารบก ผู้ช่วยทูตทหารเรือ ที่ปรึกษาเลขานุการ และล่าม ได้ขอเข้าพบจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนั้นอยู่ที่วังสวนกุหลาบ เมื่อรู้ว่านายกไม่อยู่ ก็ขอพบรองนายก คือพลตำรวจตรีอดุล อดุลเดชจรัส แต่พลตำรวจตรีอดุลไม่ยอมพบ ส่งดรดิเรกชัยนาม รัฐมนตรีต่างประเทศ พบกับคณะทูตญี่ปุ่นแทน เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นแจ้งว่ารัฐบาลญี่ปุ่นได้มีคำสั่งให้ติดต่อขอเดินทัพผ่านประเทศไทยเป็นการด่วน เพื่อส่งกำลังไปโจมตีอังกฤษที่มาลายูและพม่า ขอคำตอบภายในเวลา สองนาฬิกา พลตำรวจตรีอดุล อดุลเดชจรัสจึงเรียกประชุมครม.ด่วนในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา และโทรเลขถึงจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งไปตรวจราชการที่จังหวัดพระตะบองให้รีบกลับมาด่วน พร้อมทั้งส่งนาวาเอกขุนรณภากาศ นำเครื่องบินไปรับในคืนนั้น แต่เมื่อขุนรณภากาศบินไปเกือบถึงวัฒนานครก็เห็นขบวนรถยนต์เปิดไฟมายาว ก็รู้ว่าจอมพลป.เดินทางกลับมาแล้ว จึงนำเครื่องลงที่สนามบินวัฒนานคร วิทยุแจ้งให้ครม.ทราบ เวลา สองนาฬิกา คณะรัฐมนตรีได้ส่งนายปรีดีพนมยงค์ นายดิเรกชัยนาม และพระองค์เจ้าวันไวทยากรวรวรรณ ไปแจ้งกับอัครราชทูตญี่ปุ่นว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ เพราะนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ ขอยืดเวลาตอบเป็น ห้านาฬิกา ให้ญี่ปุ่นยับยั้งการเคลื่อนทหารไว้ก่อน ญี่ปุ่นตอบว่ามีเวลาเหลือเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไม่อาจจะยับยั้งได้ทัน เพราะต้องโทรเลขไปไซ่ง่อน กว่าไซ่ง่อนจะติดต่อกองกำลังในแนวหน้าได้ก็คงสายไปแล้ว ขอให้ฝ่ายไทยสั่งทหาร ไม่ให้มีการต่อสู้ไว้ก่อน ฝ่ายไทยก็บอกว่าอำนาจสั่งการอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บัญชาการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว จึงไม่มีใครสั่งได้ ญี่ปุ่นรับว่าจะโทรเลขไปยับยั้งการเคลื่อนพลไว้ก่อน ขอให้ฝ่ายไทยช่วยหาทางยับยั้งการต่อสู้ไว้ด้วย หากญี่ปุ่นยับยั้งการขึ้นบกไม่ทัน ในเวลา สามนาฬิกา คณะรัฐมนตรีได้รับรายงานว่าญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่สงขลา ปัตตานี และมีการปะทะกับฝ่ายไทยแล้ว ทั้งยังได้รับรายงานอีกว่าญี่ปุ่นได้นำรถบรรทุก สิบสี่ถึงสิบห้า คัน มุ่งไปทางสมุทรปราการ เพื่อจะไปรับทหารญี่ปุ่นขึ้นบกที่ปากน้ำ พลตำรวจตรีอดุลจึงสั่งปิดถนนสายกรุงเทพสมุทรปราการทันที เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที คณะรัฐมนตรีได้ส่งพันเอกประยูร ภมรมนตรี นายวณิชปานนท์ และนายจิตเสนปัญจะไปขอเลื่อนเวลากับญี่ปุ่นอีกครั้ง ที่ผัดไว้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะนายกรัฐมนตรียังเดินทางมาไม่ถึง ขอเป็น เจ็ดนาฬิกา นายกคงมาทันแน่ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นบอกว่าได้วิทยุไปทางอินโดจีนแล้ว และได้สั่งไปยังกองทหารที่จะขึ้นบกตามจุดต่างๆในประเทศไทย ให้ยับยั้งไว้ก่อน จนกว่าจะได้รับคำตอบจากไทย แต่จะได้ผลเพียงใดนั้นไม่รับรอง ทางที่ดีไทยควรระงับการสั่งการการต่อสู้ไว้ก่อน พร้อมกันนี้ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นก็แจ้งว่ากองกำลังของญี่ปุ่นส่วนหนึ่งกำลังจะขึ้นบกที่ปากน้ำสมุทรปราการ ฝ่ายไทยจึงขอให้ยับยั้งไว้อย่าเข้ามากรุงเทพเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ และเมื่อคณะรัฐมนตรีได้ทราบเรื่อง ก็ได้สั่งให้ทหารเรือไปรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายญี่ปุ่นไปปากน้ำด้วยกัน ยับยั้งการขึ้นบกไว้ ถ้าขึ้นมาแล้วก็ให้กลับลงเรือ หากไม่สามารถกลับลงได้ก็ให้หยุดอยู่แค่นั้น ขอห้ามไม่ให้เข้ามากรุงเทพโดยเด็ดขาดจนกว่านายกรัฐมนตรีจะกลับมาให้คำตอบจนเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีจอมพลป.พิบูลสงครามจึงได้เดินทางมาถึงที่ประชุมครม.รัฐมนตรีต่างอภิปรายเห็นกันต่างๆแต่จอมพลป.ได้ตัดบทขึ้นว่า บัดเดี๋ยวผมอยากจะพูดเสียก่อนคือเวลานี้กำลังรบกันอยู่เราจะให้รบกันต่อไปหรือจะให้หยุดเพราะที่เราพูดกันอยู่ทุกวินาทีนี้คือคนต้องตายเรื่องอื่นนั้นไว้ให้พูดทีหลังไม่อย่างนั้นทหารรบกันตาย นี่ก็ละลายไปกองพันหนึ่งแล้วที่ปัตตานี และที่สมุทรปราการนั้นจะให้สู้หรือไม่ให้สู้ ที่ประชุมครม.เห็นพ้องต้องกันว่ากำลังฝ่ายไทยไม่อาจต่อต้านแสนยานุภาพของญี่ปุ่นได้จอมพลป.เองก็ยอมรับว่าถ้าสู้ก็สู้ได้ไม่กี่น้ำหวังพึ่งใครก็ไม่ได้เพราะเอาตัวไม่รอดกันทั้งนั้น เซอร์วินสตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีอังกฤษซึ่งไทยก็เคยขอความช่วยเหลือไว้หากถูกรุกรานได้โทรเลขมาบอกให้ช่วยตัวเองไปก่อนคณะรัฐมนตรีจึงลงมติเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีให้สั่งหยุดยิงเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง จากนั้นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศได้ออกจากที่ประชุมไปพบกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นกับคณะซึ่งเรียกมาพบและกลับเข้าที่ประชุมเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าญี่ปุ่นได้เสนอมาคือ ข้อหนึ่ง ญี่ปุ่นขอเดินทัพผ่านไทยและขอให้ไทยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนทัพของญี่ปุ่น ข้อสอง ญี่ปุ่นจะให้ประกันในความเป็นเอกราชอธิปไตยและเกียรติยศของประเทศไทย จะได้รับการเคารพ ญี่ปุ่นจะร่วมมือกับไทยในการเอาดินแดนที่เสียไปกลับคืน ไทยได้ขอให้ตัดข้อความท่อนท้ายที่ว่าจะเอาดินแดนคืนให้ไทยออกจากข้อตกลงที่จะต้องแถลงร่วมกันให้แยกไปทำเป็นสัญญาลับและได้มีการลงนามร่วมกันระหว่างเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นกับรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ในวันเดียวกันรัฐบาลยังได้ออกแถลงการแจ้งให้ประชาชนทราบถึงการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่น และชี้แจงถึงความจำเป็นของรัฐบาลที่จะต้องยินยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่าน ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบทำกิจการงานได้ตามปกติ ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจคอยฟังคำแถลงของรัฐบาลต่อไป ดอกเตอร์ดิเรกชัยนามได้เชิญทูตอังกฤษและอเมริกามาชี้แจงถึงความจำเป็นของไทย เซอร์โจไซครอสบี้ทูตอังกฤษได้ถามขึ้นว่า ถ้าอังกฤษจะบุกเข้ามาในไทยบ้างไทยจะสู้หรือไม่ ดอกเตอร์ดิเรกก็บอกให้เข้ามาเถอะทูตอังกฤษก็ไม่รู้ว่าจะสู้หรือไม่สู้ หลวงวิจิตรวาทการได้เล่าให้ครม.ฟังว่า ตาครอสบี้พูดเยาะเย้ยหน่อยว่าไม่ควรไปบอกเสียก่อนว่าจะสู้จนคนสุดท้ายแต่พอหกชั่วโมงเท่านั้นก็ยอมแล้ว จอมพลป.เลยบอกว่าก็ไม่เห็นมีที่ไหนสู้จนคนสุดท้ายทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ทั้งทูตอังกฤษและทูตอเมริกาก็บอกว่าเห็นใจไทย หลังจากที่สั่งหยุดยิงเปิดทางให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านแล้ว ครม.ก็เชื่อว่าเรื่องคงไม่ยุติเพียงแค่เท่านี้แน่ เพราะญี่ปุ่นขอที่พัก ขอใช้สนามบิน ขอใช้รถไฟ ส่วนที่ท่าเรือ บี ไอ และท่ามิตซุย ญี่ปุ่นขนของมาหลายลัง ศุลกากรขอเข้าไปตรวจก็ถูกทุบตีจนต้องถอยออกมา จึงปรึกษากันว่าควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอว่า เมื่อญี่ปุ่นขอเดินทัพผ่านและสัญญาจะเคารพอธิปไตยของไทย ซึ่งได้เซ็นสัญญากันไปแล้ว ก็พยายามให้ญี่ปุ่นรักษาสัญญานี้ให้ตลอด อย่าร่วมอะไรไปมากกว่านี้ แต่รัฐมนตรีอีกหลายคนเห็นว่าญี่ปุ่นคงต้องเรียกร้องอย่างอื่นอีกต่อไปแน่ อีกทั้งยังฝันเฟื่องว่าญี่ปุ่นจะต้องเป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้ ไหนๆจะยอมแล้ว ก็ร่วมหัวจมท้ายกับญี่ปุ่นไปเสียเลย แต่ก็ยังไม่มีการลงมติ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ยามนั้นคับขัน ครม.จึงตกลงประกาศกฎอัยการศึกทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป หลังจากที่บีบไทยจนต้องยอมให้เดินทัพผ่านแล้ว ญี่ปุ่นก็เห็นว่าตราบใดที่ไม่มีข้อผูกมัดกับไทยให้มั่นคง ญี่ปุ่นอาจจะถูกตลบหลังเอาได้ในเมื่อไทยยังถืออาวุธอยู่ จึงขอให้ไทยทำสัญญาร่วมรบกับญี่ปุ่นเสียด้วย ไม่งั้นญี่ปุ่นก็จำเป็นต้องปลดอาวุธ ในที่สุดจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็จำต้องยอมลงนามกับเอกราชทูตญี่ปุ่น ในกติกาสัญญาทางทหารระหว่างไทยญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ณ ทำเนียบนายกรัฐมนตรีวังสวนกุหลาบ ขณะนั้นญี่ปุ่นได้แจกจ่ายในใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อแบบต่างๆ กระจายไปเกลื่อน หว่านล้อมให้คนไทยเห็นดีเห็นชอบการร่วมรบกับญี่ปุ่น ช่วยกันต่อต้านอังกฤษซึ่งเป็นศัตรูของชาวเอเชีย ต่อมาในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม จอมพลป.พิบูลสงคราม ในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็ลงนามในรายละเอียดหลักการร่วมยุทธระหว่างไทยกับญี่ปุ่น โดยมีพลโทอิดะโชจิโร่ แม่ทัพกองทัพที่ สิบห้า ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกญี่ปุ่นในประเทศไทย และพลเรือตรีซาคองโอมาสะ ผู้ช่วยทูตทหารเรือประจำกรุงเทพ ในฐานะผู้แทนจักรพรรดินาวี ลงนามฝ่ายญี่ปุ่น โดยมีข้อความว่า ข้อหนึ่ง กองทัพญี่ปุ่นณประเทศไทยและกองทัพไทย จะทำการร่วมยุทธต่อกรกับกองทัพข้าศึกในพม่า ข้อสอง ก่อนอื่นกองทัพไทยจะยึดชายแดนไทยพม่าให้มั่นคง พร้อมกับทำการรักษาทะเลทิศตะวันตกของประเทศทางภาคใต้ ในระหว่างนี้กองทัพไทยจะรีบซ่อมถนนระแหงแม่สอด มิยาวดี และสายกาญจนบุรี บ้านบ้องตี้ ทั้งนี้กองทัพญี่ปุ่นจะเข้าร่วมปฏิบัติการด้วย ข้อสาม กองทัพญี่ปุ่นณประเทศไทยมีความมุ่งหมายสำคัญที่จะทำการยุทธในภูมิภาคทางทิศใต้ของแนวระแหงแม่สอด มิยาวดี แนวนี้อยู่ในเขตด้านตรงไปย่างกุ้ง ส่วนกองทัพไทยนั้นมีความมุ่งหมายสำคัญที่จะทำการยุทธในภูมิภาคทางทิศเหนือของแนวที่กล่าวแล้ว มุ่งตรงไปเชียงตุงและมันทะเล ข้อ สี่ กองทัพอากาศของไทยและญี่ปุ่นต่างฝ่ายต่างทำการยุทธในด้านของตน ถ้ามีความจำเป็นกองทัพอากาศญี่ปุ่นจะเข้าร่วมกำลังกับกองทัพไทย ข้อ ห้า ราชนาวีแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ครองน่านน้ำไทยประมาณตั้งแต่เหนือแนวสัตหีบถึงหัวหินขึ้นไป พลตรีหลวงวิจิตรวาทการรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศได้บันทึกชี้แจงสัญญาที่เซ็นครั้งนี้ว่าไม่ได้เป็นสัญญาที่ถูกต้องตามวิถีทางการทูตญี่ปุ่นทำมาเป็นคำขาดให้ไทยลงนามเท่านั้น จึงได้มีการร่างกติกาสัญญาไมตรีระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นขึ้นใหม่เป็นแบบสนธิสัญญาไตรภาคีแบบที่ญี่ปุ่นลงนามกับเยอรมนี อิตาลี และมีการลงนามกันใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งนับเป็นสัญญาเดียวในประวัติศาสตร์ที่เซ็นกันในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นิมนต์พระสงฆ์ ยี่สิบห้า รูปเข้าร่วมพิธีด้วย พลตรีหลวงวิจิตรวาทการได้กล่าวถึงพิธีนี้ว่าสมควรจะกล่าวได้ว่าตั้งแต่ได้ทำพิธีลงนามกติกาสัญญานี้แล้วก็แลเป็นผลว่าการที่เอาญี่ปุ่นมาเคารพบูชาพระพุทธปฏิมากรพระแก้วมรกตของเราได้นั้น ย่อมเป็นเกียรติยศและเป็นเครื่องเชิดชูปูชนียอันศักดิ์สิทธิ์ของเราภายหลังต่อมาคนสำคัญของญี่ปุ่นทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมประเทศไทย ต้องแต่งเครื่องยศและนำเครื่องสักการะไปบูชาพระแก้วมรกตของเราก่อนที่จะไปทำธุระอย่างอื่นแต่ศาสตราจารย์กนทีสุภมงคลได้กล่าวถึงการลงนามในกติกาสัญญาพันธไมตรีฉบับนี้ว่า เพื่อความมั่นใจจอมพลป.พิบูลสงครามจะไม่แปรพักตร์ต่อไปในภายภาคหน้าและอย่างน้อยก็ตลอดเวลาที่สงครามกับฝ่ายอังกฤษและสหรัฐอเมริกายังคงดำเนินอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นได้เสนอขอให้จัดพิธีลงนามในกติกาสัญญาพันธไมตรีนั้นในพระอุโบสถวัดพระแก้วต่อหน้าพระแก้วมรกต ซึ่งญี่ปุ่นทราบดีว่า เป็นที่เคารพเทิดทูนอย่างสูงสุดของคนไทยทั้งมวลเป็นการพยายามทำการผูกพันไทยฝ่ายเดียวเสมือนหนึ่งให้สาบานว่าจะร่วมมือกับฝ่ายญี่ปุ่นจนถึงที่สุดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปวงชนชาวไทย สำหรับฝ่ายญี่ปุ่นนั้นไม่มีความผูกมัดใดเป็นพิเศษเพราะญี่ปุ่นไม่ได้ยกย่องนับถือพระแก้วพระองค์นั้นแต่ประการใดหลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นได้ยาตราเข้าสู่ประเทศไทยแล้วฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งอังกฤษและอเมริกาก็ส่งเครื่องบินเข้าโจมตีจุดยุทธศาสตร์ทางทหารของญี่ปุ่นหลายจังหวัด แม้จะพลาดไปโดนคนไทยบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาของสงครามแต่ที่สะเทือนใจก็คือ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมกรุงเทพถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักหลายจุดระเบิดลูกหนึ่งตกลงที่มุกด้านเหนือของพระที่นั่งอนันตสมาคมและพระที่นั่งอัมพรสถาน รุ่งขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยจึงถือฤกษ์วันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชชนช้างกับพระมหาอุปราชาประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา ตามที่ได้มอบให้ดอกเตอร์เดือนบุญนาคร่างล่วงหน้าไว้แล้ว ในคำประกาศสงครามต่อบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกา ซึ่งต้องลงนามโดยคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทั้งสามนั้น นายปรีดีพนมยงค์ผู้คัดค้านการร่วมมือกับญี่ปุ่นมาตลอด จนถูกบีบบังคับให้พ้นจากรัฐมนตรี เผอิญตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ว่างลง จอมพลป.จึงโยกนายปรีดีไปแทน พอรู้ว่าจะมีการลงนามประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร นายปรีดีจึงหลบฉากไปต่างจังหวัดไม่ยอมเซ็น ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อังกฤษได้ทราบอย่างเป็นทางการจากสวิตว่า ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา จึงประกาศสงครามตอบและยังโทรเลขถึงข้าหลวงใหญ่อังกฤษประจำแคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และแอฟริกาใต้ ให้ประเทศในเครือจักรภพประกาศตามด้วย แต่แคนาดาไม่ได้ประกาศ แอฟริกาใต้ประกาศสงครามกับไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ออสเตรเลียประกาศเมื่อวันที่ สอง มีนาคม และนิวซีแลนด์ประกาศเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม แต่ไทยไม่ได้ประกาศตอบ เพราะถือว่าไม่มีเหตุอย่างใดที่เกิดสถานะสงครามกับประเทศเหล่านั้น นี่ก็เป็นเบื้องหลังที่ไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เมื่อสงครามยุติลง โดยฝ่ายญี่ปุ่นเป็นผู้ปราชัย พลเอกโตโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นต้องรับโทษอาชญากรสงครามถึงขั้นประหารชีวิต เช่นเดียวกับฮิตเลอร์ นายกรัฐมนตรีของเยอรมนี มุสโสลินี นายกรัฐมนตรีของอิตาลี จอมพลเปแตง นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส ขณะที่เยอรมันยึดครอง ต่างตกเป็นอาชญากรสงคราม ถูกตัดสินประหารชีวิตทั้งหมด แต่ไทยกลับไม่ตกเป็นประเทศผู้แพ้สงครามด้วย และเสรีไทย กลุ่มใต้ดินของไทย ยังจัดสวนสนามอยู่อย่างผู้ชนะสงครามเสียอีก ส่วนจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีไทย ซึ่งเซ็นสัญญาร่วมรบกับญี่ปุ่น กลับเล่นกลรอดคดีอาชญากรสงครามได้อย่างปาฏิหาริย์เพียงคนเดียว และต่อมายังกลับขึ้นครองอำนาจอย่างยาวนานได้อีก Amazing Thailand ไปเลย เก่งไหมล่ะ